ถังเฉินแข็งแกร่งมากจริงๆ นี่อาจเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดที่ถังซานเผชิญหน้า ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสามชื่อที่ไม่มีใครเทียบได้ เขามีพลังการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้กับปอไซซี และด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเขา ดาบอสุราแม้แต่ถังซานที่มีตีศูนย์ก็ยังไม่สามารถต้านทานเขาได้ หลังจากพบหูเลียหน้า ราชันสังหาร เขาก็ทำลาย5อันดับแรกของระดับนักรบจิตวิญญาณผู้ใหญ่ได้อย่างง่ายดาย และหูเลียหน้ากำลังรอจุดจบที่น่าเศร้าเช่นเดียวกัน แต่ถังซานมาช่วยชีวิตเธอทันเวลา พลังที่แท้จริงของราชันสังหารไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะประเมินได้ เนื่องจากร่างกายของเขาอยู่ภายใต้การควบคุมของราชาค้างคาวเก้าหัว อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้นำตระกูลห้าวเทียนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ความแข็งแกร่งของถังเฉินถึงระดับ 99 และถึงแม้ว่าปรสิตจะไม่สามารถใช้กำลังสูงสุดของถังเฉินได้ แต่เขายังมีดาบเทพอสุราจากสิ่งประดิษฐ์อันทรงพลังนี้ มันจะไม่เป็นการกล่าวเกินจริงที่จะบอกว่าในขณะนั้นเขามีพลังจิตระดับ 99 ราชันสังหารยังมีเขตแดนเทพสังหารที่ทรงพลังอีกด้วย ในขอบเขตนี้ทั้งวงแหวนวิญญาณของถังซานและกระดูกวิญญาณไม่มีผลใดๆ ดินแดนนี้ยังปราบปรามอาณาจักรเขตแดนเทพสังหารที่หูเลียนาและถังซาน มีกล่าวอีกอย่างหนึ่งคืออาณาจักรของราชันสังหารมีความคล้ายคลึงกับอาณาจักรของเขตแดนเทพสังหาร แต่สูงกว่าและจำกัดผลกระทบของมัน ดูเหมือนว่าการโจมตีของถังซานจะไม่มีวันทำร้ายราชันแห่งเมืองสังหารได้ แต่ตีศูนย์เทพสมุทรก็เป็นข้อยกเว้น กล่าวคือรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์แสงแห่งเทพที่บริสุทธิ์ทำให้อิทธิพลของราชาค้างคาวอ่อนแอลง และถังเฉินก็ตื่นขึ้น เขาขอบคุณถังซาน ในที่สุดเขาก็ฟื้นคืนสติ รูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปมาก เขากลายเป็นเหมือนผู้ชายมากขึ้น ตอนนี้สติของถังเฉินกลับมาแล้ว เขาไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับถังซานอีกต่อไป แต่เพียงขอบคุณถังซานสำหรับความช่วยเหลือของเขา ปู่ทวดเล่าเรื่องของเขาและเริ่มต้นอย่างไร มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับคำสัญญาของปอไซซี เมื่อถังเฉินมาถึงเกาะเทพสมุทรและได้พบกับราชินีแห่งเกาะ เขาต้องการอยู่กับเธอ แต่ปอไซซีบอกว่าเธอจะแต่งงานกับคนที่กลายเป็นเทพเจ้า เป็นผลให้ถังเฉินสัญญาว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับพลังศักดิ์สิทธิ์และพยายามทุกวิถีทางเพื่อสิ่งนี้ เป็นเรื่องยากมากที่จะเป็นเทพเจ้าด้วยตนเอง ดังนั้นเขาจึงพบมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพอสุราในเมืองแห่งการสังหาร แต่ถังเฉินไม่รู้ว่ามีความตั้งใจศักดิ์สิทธิ์สองอย่างคือเทพอสุราและเทพลากศก ในสถานที่นี้เขาเริ่มทำการทดสอบของเทพอสุราและอยู่ห่างจากการทดสอบทั้ง9แบบเพียงขั้นตอนเดียว แต่เทพลากศกจงใจละทิ้งความคิดชั่วร้ายไว้ในเมืองแห่งการสังหาร ถังเฉินค่อยๆสูญเสียตัวเองไป นอกจากนี้เขายังติดเชื้อจากราชาแห่งค้างคาวผู้กระหายเลือด มันเป็นสัตว์ร้ายที่กระหายเลือด ที่ไม่สามารถเอาชนะถังเฉินได้ แต่สามารถครอบครองสติของถังเฉินได้ ถ้าไม่ใช่เพราะถังซานที่มีตีศูนย์เทพสมุทร ถังเฉินคงจะหลงทางไปตลอดกาล หลังจากที่ถังเฉินเปิดเผยตัวตนของเขา ถังซานก็ตระหนักว่าเป็นปู่ทวดที่หายสาบสูญไปนาน ถังซานอธิบายสถานะของสำนักห้าวเทียนให้เขาฟัง ในฐานะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหัวหน้าผู้อาวุโส ถังเฉินกังวลและสับสน แต่เขารีบไปหาปอไส้ซีที่เกาะเทพสมุทร เขามีเวลาเหลือไม่มาก ร่างกายของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา และตอนนี้ไม่สามารถต้านทานพลังที่ปลุกขึ้นมาใหม่ได้ ถังเฉินต้องการใช้วันสุดท้ายกับปอไส้ซี แต่เขาทิ้งตำแหน่งผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักห้าวเทียนให้กับถังซาน เขาเป็นคนมีฝีมือที่มีพรสวรรค์ที่สุดที่เขาเคยพบมาจริงๆ ใช่ เขายังเป็นหลานชายของเขาอีกด้วย เขามอบสมบัติล้ำค่าแก่ถังซาน2อัน อันที่1ป้ายผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักห้าวเทียน หรืออีกอย่างหนึ่งคือค้อนประกายสิทธิ์ ซึ่งจะทำให้ถังซานได้รับการยอมรับและความเคารพอย่างสูงจากผู้อาวุโส และ2คือดาบศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตาม ถังซานจะได้รับอาวุธนี้ในภายหลัง น่าแปลกใจที่ชินหมิงถูกแสดงขึ้นในตัวอย่างอีกครั้ง เขาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของมารอสูร และบางทีในตอนต่อไปถังซานเพิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับการตายของอาจารย์คนหนึ่ง และตัดสินใจที่จะล้างแค้นโดยการฆ่ามารอสูรให้ได้ หลังจากการต่อสู้กับราชันสังหาร หูเลียนาเพื่อตอบแทนความเมตตาและความรอดของเธอ เธอได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธต่อถังซาน ในเวลานี้ ปีปีตงเริ่มล่าสัตว์วิญญาณแสนปี2ตัวสำหรับวงแหวนของพวกมัน การต่อสู้ครั้งใหญ่ของถังซานกับการแยกตัวของชื่อเรื่องและจักรวรรดิปีปีตงกำลังใกล้เข้ามา ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม พวกคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าถังเฉินยังไม่ตาย และกลายเป็นเทพเจ้าอาซูร่า โปรดเขียนในช่องความคิดเห็น ขอบคุณครับ และลาก่อน